มาค่ะวันนี้เราจะปั่น อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ยโยเกิร์ตใช่ไหมเนี่ยแต่มันขวดใหญ่มาก
<laughs> Yeah, boy.
เดี๋ยวมาปั่นน้ำโยเกิร์ตกินกันนะคะ มันจะมีรสชาติเป็นยังไงเราตามไปดูกันเลยค่ะ การปั่นเราก็จะทำการใส่น้ำแข็งก่อน ค่ะ ผู้สวยผู้สวยค่ะใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ น้ำแข็งเข้าไป ตามด้วยน้ำโยเกิร์ตเราจะเอารสอะไรมีหลายรสชาติให้เลือกสตรอเบอรี่ แล้วก็ลิ้นจี่ จัดอะไรก่อนดีไปจะเอาอะไร ไปจะเอาลิ้นจี่เหรอโอเคไปจัดลิ้นจี่นะคะ ฝาลิ้นจี่จะสีชมพูอันนี้สตรอเบอรี่สีแดงอ่าเราจัดเลยค่ะเปิดฝา อืมเปิดฝาเกลียวออกมาได้อย่างนี้เลยนะคะเทลงไป อือ หนึ่งขวด อาจจะไม่ใส่เครื่องอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเติมเกลือไหม เติมเกลือสักหน่อยเพิ่มรสชาตินะคะ จะเพิ่มรสชาติด้วยเติมเกลือ เติมเกลือสักหน่อยนะคะ เพิ่มรสชาติด้วยการเติมเกลือ เหยาะเกลือสักนิด เพื่อให้อร่อย โอเคค่ะทำการปั่นได้เลย เครื่องปั่นเราก็ ซื้อมาแบบ อลังการงานสร้างโดยเฉพาะเลยนะคะ ทำการปิดฝาให้แน่น หมุนหมุนเกียร์มา หมายเลขสามก็พอค่ะ เราก็กระตุ้น
A few minutes later.
โอเค มันก็โอเคอยู่นะคะ มาชิมรสชาติกันดู ถ้าใครชอบหวานๆก็เติมน้ำเชื่อมได้นะคะแต่เราไม่ค่ะเราจะกินแบบเพียวๆ อืม อืมอืม มันจะมีกลิ่นหอมของ
Nice.
ของอะไร มันมีกลิ่นหอมของอะไร ของผลอะไร ของผลในลิ้นจี่ค่ะอร่อยมาก แต่ว่ามันถ้าเราชอบหวานเราต้องเติมน้ำเชื่อมนะคะ ใช่ไหมอร่อยอยู่ เอายัง เอาน้ำเชื่อมไหม อืมโอเค รอดูอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นสตรอเบอรี่ มาตอนนี้เราจะมาปั่นสตรอเบอรี่กันนะคะ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ แต่แต่ครั้งนี้เราจะใส่น้ำเชื่อมนิดหน่อยนะคะเพราะว่าครั้งที่แล้วยายหลานไม่ชอบน้ำเชื่อมค่ะแต่เราหวานไม่ได้ค่ะขาดหวานใส่สักหน่อยนะคะ เพิ่มความหวานนิดๆค่ะ ตามด้วยหยอกเกลือนิดหน่อยค่ะ หยอกเกลือเข้าไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยน้ำแข็งเราจะเทลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็มาเติมน้ำน้ำสตรอเบอรี่ลงเลยนะคะโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ อืม เอาทุกหยดเอาทุกหยด ปั่นเพื่อสุขภาพนะคะเป็นน้ำปั่นสุขภาพนะคะ กินเพื่อสุขภาพค่ะ ทำกินเองค่ะไม่ต้องซื้อค่ะ ในภาวะเศรษฐกิจเราทำกินเองให้อร่อยอร่อยค่ะ
A few minutes later.
เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเทดูนะคะ ลองมาเทดูนะคะ โอเค เรามาชิมรสชาตินะคะ ว่าจะเป็นยังไง อืมเห็นไหมคะเนื้อ เหมือนน้ำปั่นนะคะ เห็นไหม smooth smooth เลยค่ะขอชิมหน่อยนะคะ อืม เพิ่มความหวานนิดนึง อร่อยมาก อร่อย ถ้าใครไม่ได้ชิมจะไม่รู้ว่าอร่อยไม่อร่อย ลอง ลองดูเลย งั้นหลบบอกว่าอร่อยมาก เออโอเคยกนิ้วมาทางนี้สิคะ <laughs> นิ้วนิ้วพิสดารก็มีนะคะ นะคะเราจะมาเทนะคะ เนี่ยของอร่อยแท้เนี่ยแน่นอน ไหนแก้วพี่แคมอยู่ไหนคะ เอามาจัดเลยค่ะ เราก็จะลำเลียงนะคะ ก็จะลำเลียงนะคะ ลำเลียงลำเลียง เสิร์ฟ ลำเลียงให้กับ ให้กับอะไรนะเขาเรียก ให้กับอะไรนะสปอนเซอร์เราเหรอ นะเขาเรียกว่าลำเลียงให้กับสปอนเซอร์เราเหรอ ปากก็จ้อมนะคะแก้วนี้ จ้อมมากค่ะ น้ำปั่นค่ะ โยเกิร์ตปั่นปั่นเองเลยค่ะ
ทุกวันก็กิน
กินทุกวันค่ะ
กินทุกวัน
กินเพื่อสุขภาพค่ะกินทุกวันโว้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 
ขอกินหน่อยยาย
โว้แน่
ให้ชิมไม่ได้กิน
ค่ะปั่นเพื่อสุขภาพนะคะ เต็มโถค่ะปริมาณคับแก้วเลยค่ะ คับแก้วเลยค่ะ เอามาเปิดฝามา เร็วๆโอ้ ขยโยกขยักขยักเข้าไปเดี๋ยวก็ไปเหนียวตรงนั้นได้ป่ะที่นี่ มาเร็ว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 เออนั่นนะ มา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 ลงมา เอ้ยปั่นเพื่อสุขภาพสมูทตี้ค่ะ คนน่ะ
คืออะไร
เออหืออร่อย
โยเกิร์ตเหรอ
ก็คือน้ำไง
น้ำโยเกิร์ตค่ะ
ไม่ได้ถามเลยใคร
โยเกิร์ตปั่นโยเกิร์ตปั่นค่ะ โอ้ยอร่อยมาก โอ้
โยเกิร์ตปั่น
ว้า
เมื่อวานทำอะไรปั่นไม่รู้อะไรนะแดงโซดามะนาวเหรอครับ
ว คุณยายก็ อืม อ่าหันไปดูในร้านนะกินที่บัดเนี่ยแซ่บกว่ากันไหมบัดเนี่ย โคตรแซ่บเลยค่ะ กินช้อนไม่พอนะต้องหูบเลยค่ะ อือหือ เรามาทำกินดูนะคะ อร่อยมาก รสชาตินี่แหละที่ยายต้องการ โอเค บ๊ายบาย ติดตามเราด้วยนะคะ ติดตามเลยเลยบ๊ายบาย ห้องครัวเราก็จะรกๆประมาณนี้แหละ เพราะนะ